เมนูวันหยุดครับ ไม่รู้จะกินอะไรกันดีก็นี่ครับ หมูทะครับ คิดอะไรไม่ออกก็หมูกระทะครับ อันนี้เป็นสั่งเป็น Delivery ครับ คือมาส่งที่พักครับ มาส่งที่บ้านครับ ก็เขาก็จะมีเตามาให้เรียบร้อยครับ กระเตากระทะ น้ำซุปผักครับ แล้วก็จัดชุดหมูกระทะมาให้หนึ่งชุดครับ ชุดนี้รวมทั้งหมดนี่ประมาณเอ่อราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทครับ รวมค่าจัดส่งเรียบร้อยครับ ก็อยู่ในเขตรัศมีไม่ไกลจากร้านไม่เกินห้ากิโลเมตรครับ อันนี้ถ้าไปนั่งทานที่ร้านก็ได้ครับ แต่ว่าเอาสะดวกสะดวกครับ อยู่ที่บ้านสังสรรค์กันครับ ล้อมวง หมูกระทะครับ หมูกระทะ คิดอะไรไม่ออกก็หมูกระทะครับ นี่ครับย่างแบบอร่อยครับ อยู่กับบ้านไม่ต้องออกไปนั่งข้างนอกบ้านครับ กินเสร็จก็พักผ่อนได้เลย คือปกติร้านนี้นะครับเขาจะใช้ถ้าเราไปนั่งทานที่ร้านนะครับเขาจะใช้ชั่งเป็นกิโลครับ คือเขาจะมีถาดให้เราตักแล้วก็ไปชั่งกิโลครับ กิโลหนึ่งก็ตกอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทครับ ก็เขาจะมีผักให้มีน้ำจิ้ม มีน้ำซุปครับ ถ้าเรากินยังไม่พอครับ เราก็สามารถคือไปไปตักเพิ่มได้อีกถ้าอยู่ที่ร้านนะครับ แต่ถ้าเราสั่ง Delivery เนี่ยก็คือชุดหนึ่งเนี่ยก็จะมีชุดตั้งแต่สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อยครับ อันนี้มีกุ้งด้วยครับเห็นไหมครับ มีกุ้งแม่น้ำด้วย น่ากินครับ เราก็ว่างๆก็ไม่ไม่อยากทำกับข้าวกินเองครับ ก็ง่ายๆครับ โทรสั่งครับ หมูกระทะ Delivery ครับ ครับใครว่างๆก็มากินด้วยกันครับ นี่ก็หอมไปจนบ้านข้างๆนี่ทักแล้วครับว่าสั่งหมูกระทะมากินเหรอ ก็บอกว่าอ้าวมาเลยครับมากินด้วยกัน อร่อยครับ ฟินๆเลยเรานั่งอยู่บ้านครับนะนั่งไปย่างไปกินไปเพลินครับ มีเครื่องดื่มสักหน่อยหนึ่งก็นั่งจิบไปเรื่อยครับ นั่งคุยกับเพื่อนชิวๆครับ ไม่ต้องมีกำหนดเวลา ถ้าเกิดเราไปกินพวกหมูกระทะบุฟเฟ่หรืออะไรประมาณนี้เขาก็จะมีกำหนดเวลาครับ แต่อันนี้เราสั่งมากินที่บ้านนี่ เราจะกินดึกดื่นขนาดไหนก็ได้ครับ หรือไม่ถ้าเกิดว่ามีหมูหรือมีอาหารอะไรต่างๆ ที่อยู่ในตู้เย็นครับ ก็สามารถเอามาผสมกินกันได้ครับ อร่อยครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูจนจบครับ